สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Money Online ก็วันนี้ Binance ได้ ทำการ รับฟู เหมือนกับให้เรามา stake เหรียญนะนะ stake เหรียญฟรีอีกนะฮะซึ่งมีเอาเข้ามาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปที่ Binance นะครับ ซึ่ง Binance ตอนที่ ผมทำไอ้นี่ให้น้องเขานะรัดฟูใช่ไหม ตอนนี้มีเหรียญใหม่เข้ามาแล้วนะฮะเหรียญใหม่เข้ามาแล้วนี่นะครับ P อะไรเนี่ย P E N เหรียญเขาชื่อเหรียญอะไรผมภาษาอังกฤษไม่เป็นนะ อะไรเนี่ยอ่านเอาเองแล้วกัน โอเคแต่เหรียญนี้เนี่ยมันมีอยู่บนกระดานเทรดแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เข้ามาที่ Binance คิดว่านะเขาถึงเอาเข้ามานะฮะแล้วเขาให้เราอะทำการ รับฟูที่ยี่สิบสี่วันยี่สิบห้าวันนั่นแหละ แต่ผมเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะน้องเขาก็เลยบอกว่าพี่ช่วย ทำให้หน่อย ผมก็เลยบอกว่าถ้าให้ผมทำให้ผมก็ขออัดคลิปแล้วกันนะครับ โอเค ก็ตัวนี้ก็ ยังยัง ยังได้อยู่นะครับอีกสี่วันก็จะหมดนะครับแล้วน้องก็บอกถ้าครบสี่วันแล้ว ให้ผมเอา บี เอ็น บี ของตัวที่มาทำตัวนี้เนี่ยให้เอาโอนเข้ามารวมที่ตัวนี้ตัวเดียว นะตอนนี้เหรียญนี้ก็ขึ้นมาสิบห้าบาทกว่าแล้วนะ คิดว่านะนี่ เห็นไหมฮะ เคยขึ้นไปเกือบถึงเคยขึ้นไปที่สิบหกบาทแล้วนะครับส่วนใครที่ ถือไว้ก็โอเค นะฮะ ส่วนตัวนี้ผมก็บอกน้องเขาว่าให้เอาไปสเต็กต่อนะครับเพื่อ เพิ่มเหรียญให้มากขึ้นนะครับ ส่วนไอ้ตัวเหรียญใหม่นี้ ตัวนี้มันเคยขึ้น ขึ้นไปที่ เท่าไหร่อ่ะ น่าจะเยอะนะ เนี่ยมันเคยขึ้นมาที่เท่าไหร่เนี่ยสามสิบห้านะฮะ สามสิบห้าบาทเหรอ ไม่น่าใช่นะเพราะผมเอ่อ ไปดูที่เว็บนี้นะครับเนี่ย มันเคยขึ้นมาที่ อันนี้เทียบกับ USDT นะ หนึ่ง หนึ่งจุดแปดเหรอ หนึ่งจุดแปดดอลเหรอ หนึ่งจุดแปด ดอล ผมว่าไม่น่าใช่นะผมว่าน่าจะมากกว่า เนี่ย เคยขึ้นไปอยู่ที่ พันสอง ว่ะ หนึ่งพันสองร้อย นะ หนึ่งพันสองร้อย ดอลน่ะ นะครับ แล้วก็ตอนนี้มาเหลืออยู่ประมาณหนึ่งดอล ใช่ไหม เกือบดอลนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปด ก็เท่ากับ ตอนนี้ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า บาทนะครับ สามสิบ บาท นะ ซึ่งตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามสิบ บาท ต่อเหรียญนะครับ ก็ถ้าใคร มีเหรียญนะครับ เพื่อเอามาทำการรับฟู ก็ทำได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้น้องเขาก่อนนะ ผมก็คลิกเข้ามา <coughs> แล้วก็มาดูว่าตอนนี้เรามี บี เอ็น บี อยู่เท่าไหร่นะครับ stake มัน stake ได้แล้วอะนะ คิดว่านะ ผมว่ากดเข้าไปเลยนะฮะ โอเค น้องเขาฝากลงมาอยู่ที่ สองจุดศูนย์เจ็ดเก้า บี เอ็น บี นะครับ ทีนี้ถ้า ถ้าตรงนี้ ครบ เอ่อ ยังไม่ครบสิ ต้อง เอ่อ ตัวนี้ครบก่อนใช่ไหมฮะ ตัวเก่านะฮะ ถ้าตัวเก่าครบ น้องเขาบอกให้ผมอ่ะ เอ่อ โอนจาก บี เอ็น บี จากตรงเนี้ยนะฮะ เอาให้มาใส่รวมกันกับตัวนี้มันจะได้เพิ่ม ขึ้น แต่จริงๆนะ ถ้าตัวนี้ยังไม่เปิดนะ เอาไอ้ตัวหน้ามาใส่ตัวนี้นี่มันจะได้เพิ่มเร็วขึ้นนะ แต่ไม่เป็นไร นี่อีกสี่วันนะครับ สี่วัน อ่า ตัวนี้ก็หมด ทีนี้ก็ไปสเต็กอย่างเดียวนะฮะ ก็คือตรงนี้นะครับ เอามาสเต็กไปเรื่อยๆ สามสิบบาทเห็นไหม <laughs> สามสิบสี่สิบบาทได้แล้วเนี่ย สองเหรียญ ฟรีนะครับ ฟรี เราได้ฟรีนะฮะ ถ้า ถ้าเรามีเหรียญนะ ถ้าเรามีเหรียญ บี เอ็น บี นะครับ ตอนนี้เพิ่งเริ่มก็ ผมว่ามา ก็โอเคนะ ตอนนี้เหรียญละ สามสิบบาท ใช่ไหมครับ ผมว่าถ้าเราสะสมไปเรื่อยๆนะมันก็โอเคถ้าเรายังไม่แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปแปลงเป็น บี เอ็น บี เราก็เอาไปแปลงได้นะครับ แปลงเป็น บี เอ็น บี ก็ได้หรือจะเก็บไว้เพื่อเอาไป stake นะครับเพิ่มเหรียญนะครับเพิ่มเหรียญขึ้นมา โดยที่ว่าเรา ดีกว่าถือไว้เฉยๆอะนะฮะ ดีกว่าถือไว้เฉยๆอย่างกรณีอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะที่ถือไว้เปล่าๆก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็ เอามา stake ก็ได้เหรียญเพิ่มขึ้นมาอย่าง เอ็กซ์ อี ซี เนี่ยได้เพิ่มขึ้นมาทั้งแปดร้อยกว่าเหรียญแล้วเห็นไหมฮะ ชิบะได้มาสามสิบห้าเหรียญละ นะครับพวกนี้ก็ หลั่นกันไปนะครับตามจำนวนนะฮะตามจำนวนแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการแบ่ง ในการได้ของแต่ละวันนะครับ แล้วเราก็หวังหวังว่าถ้าเกิดมันขึ้นมาสักบาทหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะก็ได้ฟรีๆละแปดร้อยถูกไหมแปดร้อยกว่าบาทตอนนี้ก็ เอ่อน่าจะอยู่ประมาณสักห้าสิบตังค์หรือยี่สิบห้าตังค์ได้ไหม ไม่น่าถึงนะยี่สิบห้าตังค์ก็ไม่น่าถึง ถึงเปล่าไม่รู้นะตอนนี้เหรียญเอ่อ E ตอนนี้ก็ราคาก็ต่อวันชั่วโมงนะฮะต่อชั่วโมง ด็อกคอย เปเป้ มันต้องมีดีอะเหรียญนี้ BINANCE ถึงได้เอาเข้ากระดานนะ คิดว่ามันยังไม่มีนะผมว่า ใน BINANCE ก็น่าจะยังไม่มีนะ อ๋อมีแล้วนี่ไง การเทรดได้ด้วยอ่า มีการเทรดได้ด้วยโอ้แล้วเขาเอามาให้เรารัดฟู นี่ไงเห็นไหมฮะ พันสอง พันสองหรือหนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองคือเขาเพิ่งเอาเข้ามาเมื่อวาน ใช่ วันที่สามเดือนเจ็ด ใช่เมื่อวานพอเข้ามาปุ๊บขึ้นไป หนึ่งจุดหนึ่ง ดอลลาร์เลยเห็นไหมฮะ แล้วก็ลงมาแล้วเดี๋ยวก็จะไต่ไปเรื่อยๆ อ่านี่คือเข้าข้างตัวเองนะครับ <laughs> หรือถ้าใครมีเหรียญ USDT ในนี้นะครับก็ถ้าจะซื้อก็ได้นะครับ หน่วยสิบร้อยอ่าสักร้อยใช่ไหมก็ได้มาหนึ่งร้อยสิบสี่เหรียญอย่างเงี้ยแล้วก็ถือทิ้งไว้ ถ้ามันกลับไปที่เดิมใช่ไหมครับ ถ้ามันกลับไปที่เดิมนะฮะเราก็ค่อยขายก็ได้หรือจะแบ่งขายก็ได้เพื่อเอาทุนออก ใช่ไหมฮะ ผมว่าก็โอเคอยู่นะ Binance ก็ยังหาอะไรมาให้เราเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ หรือเอามาปั่นหรือเปล่าไม่ทราบ <laughs> เอามาปั่นหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เพราะว่าเอ่อเหรียญมันโอ้โหมันก็น่าตกใจนะตั้งพันสองใช่ไหมฮะพันสองแล้วก็ลงมาเรื่อยๆ เออมันจะเหมือนในนี่ไหมลูน่า เออใช่ไหมแต่ลูน่าก็ยังไม่ถึงดอนนะ ลงมาก็ เยอะเหมือนกันนะครับ อย่าง ถ้าจะดูตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย ก็ลงมาเยอะนะ ตั้งพันสอง พันสองดอลลาร์ อันนี้ที่ขึ้นไปนี่คือตอนเข้า Binance นะครับ วันที่สามเนี่ย ตอนเข้า Binance ปุ๊บมันโดดขึ้นเลย ก็โอเคนะครับ ลองดูนะฮะ มาแจ้งข่าวให้พอดีว่า วันนี้เข้ามาดูเมื่อวานเนี่ยผมเข้ามาดูตัวนี้นะครับ ให้น้องเขา แล้วพอดีมาเห็นนะฮะ มาเห็นแต่นี้ว่าตอนนั้นก็ยังไม่มีเหรียญ บี เอ็น บี นะฮะ ก็เลยแจ้งน้องเข้าไปบอกว่า เอ้ย มีเหรียญใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ น้องเขาก็เลย ใส่ บี เอ็น บี เข้ามาแล้วก็ ทำการมาสเต็กนะครับ ก็จะมาดูว่าจะตกวันละเท่าไหร่นะ วันละกี่เหรียญนะฮะ วันละกี่เหรียญ ทำไปก่อนนะครับ ของฟรีนะฮะ ตอนนี้ ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้ว ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะฮะ ส่วนรอก็รอกันต่อไป รออย่างมีหวัง <laughs> ส่วนนั้นใหม่ๆก็ โอ้โห โทรศัพท์เข้ามา เดี๋ยวนะ <laughs> โอเค ก็ตามนี้นะฮะ ส่วนเพื่อนสมาชิกที่ ยัง ยังลังเลนะ แต่แต่ยังยังเหรียญที่อยู่ใน Binance เนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่นะ ถ้าจะว่าไม่เสี่ยงเลยมันก็ไม่ใช่อ่ะ มันก็เสี่ยงก็คือเสี่ยงในการที่ Binance ปิด ปิดเว็บนะครับ แต่นี้ผมว่า มันก็ยังดีกว่าที่เหมือนที่เราเคยเล่นนะเนาะ เราเอาเหรียญมาสเต็กไว้ เพื่อรับดอกเบี้ยไป นะง่ายที่สุด ความเสี่ยงก็ต่ำที่สุดนะฮะ ส่วนตัวอื่นๆตอนนี้ ผมไปลองเล่นสายฮิปอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ ก็ดูแล้วก็ไม่น่า work นะครับ เอ่อมันลงแค่เท่าไหร่ สิบ สิบดอลนะสิบดอลลาร์ ก็ประมาณสาม เอ้ย เออสามร้อยใช่ไหม สามร้อย สามร้อยกว่าบาทนะครับ ได้มาวันละ ศูนย์จุดห้า แต่เท่าที่ดูผมว่าไม่น่าไม่น่าจะได้ทุนอะ <laughs> ไม่น่าจะได้ทุนแต่ก็ไม่แน่นะเพราะตัวนี้มันก็คือมันจ่ายน้อยมาก จ่ายน้อยมาก แต่เท่าที่ไปเช็คดูของพวกสายฮิปฮิปแล้วมันไม่ไม่กระเตื้องนะดูแล้วไม่กระเตื้องแต่มีหลายเว็บนะฮะมีหลายเว็บเลย แต่ถ้าจะเอาจริงๆอ่ะก็ผมว่าไปหาถือเหรียญหรือไม่ก็อยู่เฉยๆนะครับ หรือไม่ก็ซื้อเหรียญเก็บ ถ้าใครมีนะครับส่วนใครไม่มีก็ อย่าไปเสี่ยงเล่นอย่าไปหาเงินกู้เงินยืมมาเล่นไม่งั้นแล้ว พลาดพลั้งมาไอ้ที่เราว่าแน่มันยังไม่แน่เลยนะ มันยังต้องมีอย่างอื่นมาคอยทำให้แบบ <laughs> เสียเงินน่ะนะเสียเงิน โอ้แล้วมันมี น้องท่านหนึ่งเขาฝาก ฝากซื้อขายบ้านนะขายบ้านนะ เอ่อ น้องเขาฝากมา ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ก็ เขามี พื้นที่นะครับมีพื้นที่อยู่ประมาณ หนึ่งงานกับหกสิบสองตารางวาที่เชียงใหม่นะครับ นะฮะ ก็ลองไปโทรถามกันดูนะฮะลองโทรถามกันดูนะฮะ กับ น้องออมสินนะครับ น้องออมสินนะฮะนี่เบอร์โทรของเขาก็ลองเข้าไปดูที่เว็บโฮมนะ เราบัตโฮม ซื้อขายบ้านนะครับ อันนี้ผมก็ไปลงไว้ที่เฟซอยู่เหมือนกันนะ ก็ลองเอ่อมันมีในเนื้อที่เนี่ยมีบ้านอยู่ทั้งหมดสี่หลังนะครับ สี่หลังแล้วทีนี้อ่า สามหลังเนี่ยเขาให้เช่าอยู่นะครับ เขาให้เช่าอยู่แต่ถ้าเกิดมีการตกลงกันซื้อขายได้นี่เขาก็คงจะ พูดคุยกับผู้เช่านะครับ ก็ลองลองลองดูนะแต่ ทำเลก็โอเคนะอยู่ใกล้ อะไรอ่ะ ใกล้โลตัสใช่ไหมโลตัส มันเป็นแหล่งชุมชนนะครับแหล่งชุมชนสัญจรแล้วก็ใกล้กับห่างจากธนาคารธกส จอมทองหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร นะฮะ ก็ลองลองสอบถามกันดูนะครับ คือน้องเขาเอ่อเป็นต้องใช้ตังค์นะเขาก็เลย ฝากลงหน่อยนะฮะ อันนี้คือโฉนดนะครับมีโฉนดนะฮะ ส่วน อื่นๆก็ลองไป โทรสอบถามกันดู นะฮะอันนี้น้องเขาฝากมานะครับ ผมว่าบางทีก็เอาไปแชร์ในเฟซนะบางท่านก็เคยเห็นนะฮะก็ลองโทรคุยกันดูนะครับ ทำเลเชียงใหม่ก็โอเคนะ ใครทำเป็น รีสอร์ทก็น่าจะ work นะ ทำที่พักถ้าเกิดไปดูนะไปดูสถานที่ก่อนใช่ไหมฮะว่าเออมันทำอะไรได้บ้างเงี้ย หรือไม่ก็ถ้ามีเงินนะมีเงินพอเหลือ พอใช้ก็ต่อยอดปล่อยเช่าก็ได้นะฮะ ปล่อยเช่า หรือจะไปทำอะไรผมว่า เดี๋ยวนี้นักธุรกิจแบบเด็กๆรุ่นใหม่อะนะเยอะนะครับเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ย เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวนะ จะต่างจากรุ่นเราป่ะ <laughs> รุ่นเราสร้างหนี้เหรอ <laughs> โอเคนะครับก็ฝาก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 ลองเอ่อ ลองดูกันนะครับมันอยู่ที่เว็บสาวัตโฮมโฮมนะฮะ ไอเว็บนี้เขาเป็นเว็บ อสังหานะฝากลงโฆษณาฟรีนะอันเนี้ย อันนี้เขาลงโฆษณาฟรีใครมีบ้านมีอะไรอยากจะมา ห้องเช่าหรืออะไรเนี่ย ลงฟรีเลยนะครับ ลงฟรีเลยเว็บทำมาให้ลงฟรี ส่วนอันนี้ น่าจะ ปิดไปแล้วมั้ง ส่วนนี้ก็คือ พระเครื่องนะครับ ส่วนใครที่สาย อาถรรพ์ <laughs> สายพระนะฮะก็เข้าไปดูกันนะครับเดี๋ยวนี้ก็ อันนี้เขาก็ฟรีนะเขาก็มีฟรีนะครับก็ลองเข้าไปดู คือเรามันก็ต้องหาอะไรทำไปเรื่อยๆนะครับจะอยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมฮะ อายุมากไปทำงานมันก็ไม่มีใครเขารับแล้วนะครับ บริษัทเขาก็โอ้กลัวไปเป็นภาระเขาอะนะ อายุมากๆไป นั่งทำงานกองๆแก่งๆ <laughs> จริงๆอันนี้ก็เป็นของผมนะพระของผม จริงๆมีมีมี เยอะนะแต่ไม่ได้เอาลงนะฮะ ไม่ได้เอาลง จริงที่บ้านแล้วมีลูกสาวไม่มีลูกชายนะเขาก็คงไม่ใช่สายพระนะเราก็เก็บ <laughs> อันนี้สมเด็จ วัด อะไรอะอยู่ อมตะรสนะ สองหน้าอันนี้สมเด็จสองหน้า สองหน้า อันนี้เช่ามากับมือที่วัด <laughs> โอเคแหมจากจากสาย คริปโต มาลงเป็นสายนี้ละ หรือใครจะลองเข้าไปดูที่เว็บ เหรียญนี้ก็ได้นะนะครับ มีเปิดแอปได้ด้วยนะเปิดแอป อันนี้คือเขาให้ ผลตอบแทนระยะยาวอันนี้น่าจะเอามา stake ที่เว็บเขาเหรอ ซื้อขายได้ที่แอปด้วยนะครับ ปริมาณการซื้อขายสามร้อยห้าสิบล้าน นะ ส่วนอื่นๆนี่ผมไม่ค่อยไอ้นี่ เพื่อนๆต้องเข้าไปดูเอาเองนะครับ แต่ในเมื่อเหรียญเขามันขึ้นกระดานอยู่แล้วนะก็มีตัวตนอยู่แล้ว ผมว่าก็ ลองดูฮะลองดู มันก็ไม่ได้เสียใช่ไหมครับเพราะว่า เรามา เอาเหรียญฟรีอะนะครับ จริงๆอะผมว่าจะคุยไปรอจนตัวนี้มันขึ้นอะนะจะได้รู้ว่าเออ มัน จ่ายยังไง มันก็คงจะเหมือนกับไอ้ตัวนั้นแหละนะฮะเพียงแต่ว่ามันยังไม่ ยังไม่ถึงรอบมัน สิบแปด ผมกะว่าจะชวนเพื่อนๆคุยไปจนตัวนี้มัน ปันผลออกมานะฮะ ส่วนตัวนี้ก็ปันผลมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ ทำการ ถอนมาแล้วก็เอามาใส่นะครับ เอาไปใส่ เพื่อไป ปันผลอีก อีกครั้งหนึ่งนะฮะ คือได้รับรับจากการ stake มาปุ๊บก็เอาไป stake ต่อนะฮะเพื่อ เพิ่มเหรียญ ได้เหรียญเพิ่มขึ้นตรงนี้นะฮะ ตัวเลขตัวนี้จะเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตลอดเลยนะ เมื่อวานตอนเย็นนี้ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงมาสอง นะมันจะเอ่อน่าจะขึ้นลงตามราคาเหรียญหรือเปล่านะครับ ขึ้นลงตามราคาเหรียญหรือเปล่าเพราะตัวนี้ตอนนั้นมันขึ้นไปสิบหก สิบหกบาท โอ้ถ้ามีสักพันสองพันเหรียญนี้แบ่งขายได้เลยอะขึ้นมาแค่บาทเดียวก็เอาแล้วนะฮะ คือสมมุติว่าตอนที่น้องมันได้เนี่ยมันได้ตอนสิบสี่ใช่ไหมฮะ เนี่ย ถ้าเกิดมีสักพันเหรียญ ห้าร้อยเหรียญเนี่ยคือขายไปเลย นะครับ แล้วเหลือห้าร้อยใช่ไหมแล้วพอมันขยับ ลงมาที่สิบสี่ เหมือนกับตอนจุดที่เราเข้า ตอนที่เรา stake ครั้งแรกใช่ไหมฮะ เราก็ซื้อก็ได้นะครับซื้อสิบสี่เล่นซื้อขายซื้อขายอยู่เงี้ย บาทสองบาทก็พอแล้วนะครับ ทำไมถึงเหลือไว้อ่าอย่างสมมุติมีพันทำไมถึงขายห้าร้อยแล้วอีกห้าร้อยทำไมถึงไม่ขายทำกำไรไปมันได้ฮะแต่ไอ้ห้าร้อยน่ะที่กันไว้คือ เวลา สมมุติว่ามีพันหนึ่ง ตอนเราซื้อสิบสี่ใช่ไหมฮะ พอสิบห้าเนี่ยเราไปขาย ใช่ไหมครับสิบห้าหรือสิบหกเราขายปุ๊บอ่ะแบ่งครึ่งเลยห้าร้อย ส่วนอีกห้าร้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าเหรียญมันไม่ลง ใช่ไหมฮะเหรียญมันไม่ลงมาที่สิบสี่เหมือนเดิมเนี่ย มันกลับดีดขึ้นไปไอ้ตัวห้าร้อยนี้ ก็คือ คืออะไร ตัวห้าร้อยมันก็คือกำไรที่เพิ่มขึ้น ถูกไหมครับส่วนไอ้ที่ห้าร้อยที่เราขายซื้อขายออกมาเนี่ยใช่ไหมฮะ มันก็เป็นส่วนของทุน ถูกไหม แล้วทีนี้ห้าร้อยเนี่ยถ้ามันขึ้นดูแนวแล้วว่ามันขึ้นอย่างเดียวเลย อย่างขึ้นไปสักยี่สิบ หันอีกหันออกอีกสักสองร้อย ขายทีนี้มันได้ทุนแล้ว ถูกไหมฮะได้ทุนแล้ว ได้ทุนได้กำไรออกมาหน่อยทีนี้จากขายยี่สิบมันลงมาสัก สิบห้าเราก็มาซื้อที่สิบห้าก็ได้ อย่างเงี้ย คืออย่าไปขายทีเดียวถ้าขายเป็นก้อนเนี่ยบางทีเราซื้อกลับมันซื้อไม่ได้ถ้ามันไม่ลงใช่ไหมแต่ถ้ามันลงมันก็อาจใช้เวลา ทีนี้ถ้าลงแล้วมันลงยาว ก็จบเลยถูกไหมไอ้ตัวที่จะได้กำไรก็ไอ้กำไรมากขึ้นก็เลยไม่ได้ก็ได้ก็เท่านั้นนะฮะได้เท่าที่เราขายอย่างเงี้ย คือแบ่งนะฮะแบ่ง step การขาย แต่ถ้าเกิดคนทุนน้อยได้เหรียญน้อยนะฮะ เราจะทำอย่างนั้นมันก็ลำบาก เรามันก็ต้องขายเป็นก้อนขายทีเดียวขายแล้วซื้อขายแล้วซื้ออย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า โอเค เรา มีเหรียญเยอะ เราค่อยทำอย่างที่ว่าได้นะครับ เหมือนอย่างน้องเขาเนี่ย เนี่ยที่มาสเต็กตัวเนี้ยนะครับ ที่น้องเขามา stake เนี่ย เขาก็แบ่งมาใช่ไหมแบ่งมาสอง ตอนแรกก็ยังไม่ถึงเหรียญมาเป็นเหรียญเหรียญเนี่ยไปสองเหรียญพอสองเหรียญปุ๊บอ่ะ พอน้องเขาดูแล้วเออมันเริ่มได้แล้วเขาก็เฉลี่ยเอาออกไป ศูนย์จุดสาม บี เอ็น บี ใช่ไหมฮะ พอเห็นตัวนี้มาเนี่ยน้องเขามาเพิ่มเพิ่มอีกสอง คือเหรียญมันก็ บี เอ็น บี มันก็อยู่แค่เท่าตรงนั้นนะฮะมันก็ไม่ได้หายไปไหน คืออย่างวันเนี้ยถ้าเราเอ้ยไม่เอาละฉันไม่เล่นละ เนี่ยฉันถอนออก เราก็ถอน บี เอ็น บี ของเราออกมาสอง ศูนย์จุดสอง อาจจะเสียค่าฟรีก็ตอนที่เราจะโอนไปเป็นเงินบาทอย่างเงี้ย ส่วนในเหรียญที่เรา stake ได้อะเรา พอแค่นี้เราก็ขาย ใช่ไหมฮะ อย่างเนี้ยอย่างเหรียญเนี้ยถ้าน้องเขาจะขายก็ขายได้สามสิบบาทนะ สามสิบสี่สิบบาท แค่นั้นจบ แต่ถ้าเกิดยังไม่ขายก็เอา stake ไปเรื่อยๆคือไม่เดือดร้อนอ่ะ ก็แล้วแต่เหรียญมันจะไปก็ stake ไปเรื่อยๆมีทุนก็ซื้อเพิ่มใส่ถ้ามันราคามันต่ำแล้วพอมันขยับขึ้นมาเราไม่ต้องไปหวังมากหรอกครับ นะไม่ต้องไปหวังมากเอาแค่เหรียญ เหรียญสองเหรียญพอ นะครับไม่ต้องไปหวังมาก เอาแค่บาทสองบาทอย่างเงี้ย นะ <laughs> หวังมากแล้วมันโลกโลกแล้วมันจะไม่ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับคงเดี๋ยวไว้ ถ้า ได้เหรียญนี้มานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอัดคลิปอีกคลิปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ใครมีทุนก็ลองดูแต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยไม่เอาละฉันถือไว้เฉยๆก็ได้ไม่มันไม่ใช่ปัญหานะฮะแต่ถ้าอยากได้เหรียญเพิ่มเราก็ค่อยไปนี่หรือ เรามี USDT มี บี เอ็น บี เราจะไปแปลงเป็นเหรียญ ที ยู เอส ดี ก็ได้นะหรือมีเงิน เราไปซื้อเหรียญตัวนี้มา stake ก็ได้แล้วก็ stake มันทั้งสองเหรียญอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ อยู่ที่เรานะฮะอยู่ที่กำลังทรัพย์นะฮะ เงินกระเป๋าเราไม่มีใครไปล้วงเงินจากกระเป๋าเราได้นะฮะ อยู่ที่ความคิดการตัดสินใจของเราเองนะครับ ใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่เสี่ยงใช่ไหมฮะ ไม่เสียเงินไม่เสี่ยงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ยังติดตามนะฮะที่ช่อง <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับผม